สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับเกม Stardew Valley นะฮะ หลังจากที่ทำคลิปมาหลายคลิปก็มีแต่คลิปแบบ action action วันนี้เรามาปลูกผักกันดีกว่า ผมจะเริ่มเกมใหม่เลย ไปเล่นใหม่ โอเค คือเกมนี้เนี่ย ผมอะยังเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะ เพราะว่าไม่ได้เล่นนานแล้ว แล้วก็ลืมวิธีการเล่นหมดละ อันนี้สัตว์สามารถเลือกได้ด้วย ว้าว เอาแมวแล้วกัน เอาแมวส้ม สีผิว เอ่อ โอ้ย หนักเลย อันนี้ โอ้โห เอาคนปกตินะฮะ เราจะไปเล่นพี่เรียน ชื่อมา มาเยนะฮะ ชื่อมาเย <laughs> ฟาร์ม ฟาร์มชื่อเยดูนะฮะ โอเค ของโปรดปราน บิง บิงชีลิง นี่ ดี สีตาเลือกสีตาได้ด้วย อยากได้สีแบบโกโจอะ สีฟ้า <laughs> ไอ้เชี่ย สี สีตาแบบโกโจ เนี่ยมันเลื่อนได้ด้วยวะโคตรเท่ ทรงผม โอ้โห หล่อเกิน โอ้โห ผมว่า ทรงแบบบ้านๆนะดีละ เสื้อ โอ้ย ไมค์ครับอ่ะ อือหือ หัวกะโหลก อันนี้มันต้องแบบนี้ดิ กางเกง โอเค ไปกันเลย และนี่ สำหรับหลานชายคนพิเศษของปู่ ปู่อยากให้หลาน เก็บซองจดหมายฉบับนี้ไว้ เดี๋ยวก่อนหลานรักเอ้ย อย่าเพิ่งเปิดมันตอนนี้ อดทนไว้ก่อน ทีนี้ฟังให้ดีนะหลาน มันจะมีวันที่หลาน รู้สึกได้รับแรงกดดัน โดนความหนักอึ้งของชีวิตในโลกสมัยใหม่ถาโถมเข้าใส่ จนทนแทบไม่ไหว และจิตใจอันสดใสของหลานก็จะจืดจางลงเบื้องหน้า ความว่างเปล่าที่แพร่ขยายจนไม่จบสิ้น เมื่อถึงเวลานั้นหลานรัก หลานจะพร้อมที่จะเปิดจดหมายฉบับนี้ เอาละ ให้ปู่ไปพักผ่อนเถอะ เมื่อไรจะเสร็จวะเนี่ยงานเนี่ย รู้สึกเหนื่อยจังเลยค่าแรงก็ไม่เยอะ
ใช่ฉันด้วยฉันวูดดี้ รู้สึกว่าเมื่อเช้ากินผักเยอะไปหน่อยผักมันติดฟันนะตอนเนี้ย
เฮ้ย วูดดี้นั่นนายเหรอ โหเลียปากด้วย
เอาลิ้นดุนๆมันออกมายังไม่ออกเลยอะ
มีคนหลับนะฮะ โอ้ยมีคนตายด้วย คนที่หลับก็คือเรานั่นเอง ชีวิตที่ดีกว่ากับโจจ้า มันดียังไงวะตายหาไปคนหนึ่งอะ โอเค ถึงมาเยหลานรัก หากหลานกำลังอ่านจดหมายฉบับนี้อยู่แล้วก็แสดงว่าหลานอยากจะเปลี่ยนชีวิต จะแย่แล้วสินะ ปู่เองก็เคยเป็นเช่นนั้นเมื่อนานมาแล้ว ปู่มองไม่เห็นถึงสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตสัมพันธ์มิตรกับผู้คนตัวเป็นๆและธรรมชาติ ฉะนั้นปู่จึงได้ละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างและย้ายไปยังสถานที่ที่ปู่จะได้ใช้ชีวิตอย่างแท้จริง ปู่ได้แนบโฉนดของที่ที่นั้นไว้แล้ว ที่อันเป็นความภาคภูมิใจและปลื้มปิติของปู่ฟาร์มเยดุ <laughs> มันตั้งอยู่ที่ Stardew Valley ริมชายฝั่งทะเลตอนใต้ที่นั่นจะเป็นสถานที่ที่สมบูรณ์แบบสำหรับการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของหลาน นี่เป็นของขวัญล้ำค่าที่สุดของปู่และตอนนี้มันก็เป็นของหลานแล้ว ปู่เชื่อว่าหลานจะนำมาซึ่งชื่อเสียงและเกียรติยศให้แก่วงตระกูลของเรานะหลานรัก ขอให้หลานจงโชคดีด้วยรักจากปู่ปอลอถ้าวัลเล่ ยังมีชีวิตอยู่ฝากทักทายเขา ให้ปู่ด้วยล่ะ เวเอาไม่ใช่วัลเล่ เลวิส เลวิสโอเค มากันแล้วนะครับผม เรานั่งรถ มา ลงจอดที่ Stardew Valley นะฮะ กระโดดออกมาเลย <laughs> Stardew Valley ศูนย์จุดห้า ไมล์ เราลงมาแล้วโอ้ยตาฟ้าเชียว โรบิน สวัสดีเธอชื่อมาเยหรือเปล่าจ๊ะ ฉันชื่อโรบินนะ เป็นช่างไม้ประจำหมู่บ้านนี้ นายกเทศมนตรีเลวิสส่งฉันมาให้พาเธอไปส่งที่บ้านตอนนี้เขาคงรออยู่ที่นั่นแล้วหยิบของแล้วก็รีบไปกันเถอะ ฟาร์มอยู่ทางขวานี่เองเดินตามฉันมาแล้วกันนะ โอเคได้เลย นี่แหละคือเยดุฟาร์ม อืม ว้าย ทำไมมันโทรมอย่างนี้ โน่นน่ะเหรอ ใช่แล้วแหละ มันออกจะดูรกๆไปหน่อย แต่มันก็บ่งบอกได้เลยนะว่าดินแถวนี้ดี <laughs> ด้วยสองมือของเธอเนี่ย อีกไม่นานที่นี่ก็จะดูดีขึ้นแน่นอน จริงล่ะ และที่เรายืนอยู่ตอนนี้ก็คือบ้านใหม่ของเธอ ว้าว อุ๊ย ขายวัน อ๋อ เจ้าของฟาร์มคนใหม่ของหมู่บ้านนี่เอง นี่ เลวิส เพื่อนของปู่เรานะ ยินดีต้อนรับ ฉันชื่อเลวิส เป็นนายกเทศมนตรีของเมืองพิลิแกนแห่งนี้ รู้ไหมว่าทุกคนต่างก็พูดถึงแต่เรื่องของเธอกัน ที่นี่ไม่ค่อยจะมีคนย้ายเข้ามาบ่อยๆนักหรอกนะ มันเลยเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นทีเดียวเลยล่ะ โอ้ จริงเหรอ เอาล่ะ ตอนนี้เธอก็ลองเข้าไปในกระท่อมเก่าของปู่เธอได้แล้ว มันเป็นบ้านที่ดีทีเดียวเลย ถึงมันจะดูบ้านนอก <laughs> เฮ้ย เลวิส นี่คุณมาดูถูกบ้านนอกอย่างนั้นเลย ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ บ้านนอก ก็น่าจะเป็นอีกวิธีที่ใช้นิยามบ้านหลังนี้ โอ้โห เธอก็ด้วยเหรอ โอ้ ถึงอย่างนั้น ฉันคิดว่าคำว่าทรุดโทรมดูน่าจะเหมาะกว่าบ้านหลังนี้ซะอีกนะ หยาบคาย อ้าวอ้าวอ้าว <laughs> ทะเลาะกันละ ทะเลาะกันละ อย่าไปฟังโรบินเลย มาเย เธอก็แค่อยากจะให้คุณไม่พอใจจนรีบเสียเงินไปปรับปรุงบ้านกับหล่อนแค่นั้นแหละ อ๋อ นี่นี่เอง อุ้ยอุ้ยอุ้ยโกรธละโกรธละ ยังไงก็ตาม เธอคงจะต้องเหนื่อยกับอะไรอีกเยอะเลยอะ เธอควรจะไปพักผ่อนได้แล้ว พรุ่งนี้เธอก็ค่อยไปสำรวจในเมืองแล้วก็แนะนำตัวสักหน่อยนะ พวกชาวเมืองที่นี่เป็นกันเองมากเลยนะ โอ้ โอเค ได้เลย โอ้ เกือบลืมบอกเนี่ย หากเธอต้องการขายอะไรก็โยนลงกล่องนี้ได้เลยนะ ตอนเช้ามืดฉันจะมาซื้อพวกมันเอง เอาละโชคดีแล้วกันนะ โอ้ยไก่ขันแบบว่าตัดเสียงด้วยนะ สุดยอด โอเค เรามาอยู่กับฟาร์มแสนสุขของเราแล้วนะฮะ อุ้ยหยิบแก้วได้ด้วยฮะ มันไม่ใช่แก้วมันคือชามปะ ชามมั้ง <coughs> เราได้ เมล็ดมาด้วยคุณได้เมล็ด หัวผักกาดสิบห้าเมล็ดนี่เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆเพื่อการเริ่มต้นของเธอ จากเลวิส <coughs> โอเคไปกันเลย ยินดีต้อนรับสู่เกม Stardew Valley อันนี้คือมอดภาษาไทยของผมที่ผมลงนะ อ่ามีเนื้อหาใหม่ ด้วยซึ่งมอดนี้ก็แปลเหมือนกัน แปลเนื้อหาใหม่แล้ว เรามาเคลียร์พื้นที่กันดีกว่า พื้นที่ของเรามัน มันดูรกมากเลยนะ โอเคเราทุบหินออก เคลียร์หญ้าซะหน่อยหญ้าโคตรเยอะ ขวานของคุณไม่แข็งแรงพอที่จะผ่าตอไม้นี้ได้ มันต้องแบบ เคลียร์พื้นที่น่าจะได้พอประมาณประมาณนี้แล้วนะเดี๋ยวค่อยไปเคลียร์เพิ่ม แล้วก็ปลูกฟาร์มกันหน่อย มันทำกลับมาเหมือนเดิมไม่ได้แล้วอ่ะ ผมกดผิดอ่ะมันกลายเป็นแบบนี้ไปซะแล้ว <laughs> ไม่สวยเลย โอเค แล้วปลูก รดน้ำสักหน่อย สิบโมงสิบนาทีแล้ว ถึงเวลา ต้องไปเยี่ยม ชาวบ้านกันสักหน่อยละ ชาวบ้านชาวเมือง เฮ้ย มีอะไรด้วยอ่ะ ลีก ไม่รู้แปลว่าอะไรนะเหมือนหัวไชเท้าเลย แต่มันกลมๆอ่ะ <laughs> อ๋อกระเทียมต้นต้นกระเทียมเหรอ รสชาติเหมือนหอม เข้าไปเยี่ยมสักหน่อย หวัดดีชาวเมือง กัส สวัสดีครับผมชื่อกัส เป็นทั้งเชฟและเจ้าของ Stardop Saloon อ๋อจริงด้วยฉันได้ยินว่ามีใครบางคนย้ายเข้ามาอยู่ในฟาร์มเก่าๆนั่นน่ะอบิเกลฮะ ในคนนี้ชื่อกัส สวัสดี ยินดีต้อนรับสู่ร้านปีแอร์อยากได้อะไรไหม อ่ามีของซื้อเยอะแยะเลย อันนี้คือมานีนะ อ่าเทศมนตรีเลวิสบอกฉันว่าเธอเพิ่งมาถึงนะ ฉันชื่อมานีนะ เข้าเข้าเข้าประตูด้วยโอ้ย เข้าไปอ๋อเข้าไม่ได้ นี่คือห้องของอาบิเกล นี่ไปแอร์ แคโรไลน์ คือใครอะแคโรไลน์ ไม่มีอะไรแล้วเราแค่แวะเข้ามาเฉยๆนี่อัปเกรดกระเป๋าได้ด้วย โอเค นี่ช่องกระเป๋าเรามันยังน้อยอยู่ อันนี้คืออะไร The Stardrop Saloon อาหารสุรา เปิดตอนเที่ยง <coughs> โอ้ยเสียงแม่งหลงบ่อยจังวะ <coughs> อเล็กซ์ โอ้เฮ้นายคือคนที่มาใหม่ใช่ปะเจ๋ง จ้ะ เข้ามาหน่อยเจอลุง จอร์จ เฮ้อมันน่าหงุดหงิดชะมัดเลยที่ต้องเจอกับพวกหน้าใหม่อะฮึ ฉันชื่อจอร์จยังไงก็ตามออกไปซะฮึม เอเวอรีน สวัสดีจ้าคุณยาย โอ้สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่ชุมชนเล็กๆของเราที่รัก เธอจะเรียกฉันว่ายายก็ได้นะ เข้าไม่ได้ <laughs> จะเข้าบ้านคนอื่นมั่วซั่วอย่างเดียวเลยกูเนี่ย อ่ะ นี่บ้านใครอ่ะ นี่ของอันนี้ป่ะ ของป้าคนนั้นชื่ออะไรนี่ใครอ่ะ เพนนี่ โอ้สวัสดีฉันเพนนี่ค่ะ ผมลง mod ใหม่มันเลยดูแบบว่า เอ่อหน้าตาเปลี่ยนไปนะบางคน อันนี้ใคร เอมิลี่ โอ้ ฉันสามารถอ่านได้จากสีหน้าของเธอเธอจะรู้สึกรักเมืองพิลิแกน ถ้าเธออยากหาอะไรในช่วงเย็นแล้วก็ ลองแวะมาที่ซาลูนสิฉันทำงานอยู่ที่นั่น แวะชาวเมือง แวะทักทายชาวเมืองหน่อย นี่ใครอะ วินเซนต์ อ่ะคนแปลกหน้าผมชื่อวินเซนต์ครับ คุณแม่บอกผมว่าห้ามคุยกับคนแปลกหน้าแต่กับคุณน่าจะไม่เป็นไรอ้าว <laughs> แปลว่าผมไม่แปลกหน้าใช่ไหม หวัดดีโจดี้ โอ้เธอไม่เหมือนกับที่ฉันคิดไว้เลยแต่ก็ไม่เป็นไรฉันโจดี้ คือเห็นผม คิดว่าผม ดูแบบตัวล่ำๆหน้าโหดๆนะนะ หวัดดีคุณยาย คุยไม่ได้ละ คนนี้ใครกันเนี่ย แคโรไลน์ อ๋อ คนนี้เหรอ สวัสดี เธอคงเป็นมาเยเจ้าของฟาร์มที่ย้ายเข้ามาใหม่ ใช่ไหม ฉันชื่อแคโรไลน์ แคโรไลน์ แคโรไลนาริปเปอร์ ชื่อเหมือนพริกอะ พริกที่แบบเผ็ดที่สุดอะ อันนี้คืออะไร เฮ้ย มีฐานด้วยฮะ ช่องของเต็ม เอาอะไรทิ้งดีอะ ไอ้ต้นหญ้าคง เยอะอยู่แล้ว เมืองเพลิแกน มันล็อก สวัสดี ดีมิเทียส สวัสดีครับ ผมดีมิเทียส ผมเป็นนักวิทยาศาสตร์ท้องถิ่น และเป็นพ่อคนหนึ่งครับ ขอบคุณที่มาแนะนำตัว เข้าไปในบ้านเลย อ๋อ นี่ไง เจอละ อุ้ย เซบาสเตียน โอ้ เธอเพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ใช่ไหม เจ๋งไปเลย ซื้อของอัปเกรดบ้าน อัปเกรดต้องใช้หมื่น จี หมื่น จี แต่ผมไม่มี ผมมีแค่พัน จี อืม ไม่มีอะไรละ เฮ้ย ลงได้ปะ เฮ้ย ลงได้ อันนี้คือห้องของเซบาสเตียน ว้าว จำไว้ว่าถ้าจะอัปเกรดบ้านมาตรงนี้ โอเค ตรงนี้มีอะไร อันนี้คืออะไรอ่า คนนี้ใครกันนี่ ลีนัส เฮ้อ คนแปลกหน้าเหรอ สวัสดี ยังได้เข้าไม่ได้ มันปิดอยู่ อันนี้เดินไปทางไหนนี่ ตอนนี้ก็สี่โมงแล้วฮะ ยังเล่นไม่ถึงไหนเลย มีแต่ทักทายผู้คนชาวบ้าน อ๋อ อันนี้เดินทะลุมาถึงบ้านเราเลย นี่คือแผนที่ใช่ไหมแมป เรายังไม่ได้ไปตอนล่างเลย ที่ข้างล่างอะ ตรงนี้บ้านใครเนี่ย บ้านที่ถูกทำลาย เฮ้ย ไอตรงนี้มันเข้าได้ปะ อ๋อ เปิดแค่ถึงสามโมงนะ บ่ายสาม โอเค เราไปแวะที่โจจ้าสักหน่อย อันนี้ใคร เราคุยไปยัง มารุ โอ้ ใช่คนที่ย้ายเข้ามาใหม่ใช่ไหม ฉันชื่อมารุ ฉันตั้งหน้าตั้งตารอที่จะพบเธอเลยนะ ลงมอดเปลี่ยนหน้าตาเป็นสาว anime นี่คือแบบ เป็นโลก anime เลย <laughs> อันนี้คือ เข้าไม่ได้เหรอ โอเค เฮ้ย หวัดดี ควีน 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 อ่านว่าอะไรวะ ควิน ควิน ควีน ทอทหารคงไม่ออกเสียงใช่ปะ เออ สวัสดี ฉันควิน คริน คริน ออกเสียงไม่ถูก เดี๋ยว แวะทักทายอะไรเสร็จก็ค่อยกลับแล้วกัน ตรงนี้เข้าได้ปะ มันถูกล็อก อุ๊ย ถ้าตีเปล่าๆมันก็ไอ้นี่เหรอ ใช้ไม้ประมาณสามร้อยชิ้นน่าจะซ่อมสะพานได้ อันนี้คืออะไรอ่ะ เจอไอ้รูปปั้นนี้อีกแหละ เข้าได้ไหม ไปตกปลา ฉันจะกลับพรุ่งนี้ มีคนตกปลาอยู่ตรงนี้ด้วย แบบน่าจะออกนั่ง นั่งเรือไป เราไปตกปลา มืดแล้ว เรากลับบ้านไปนอนพักผ่อนดีกว่า ตรงนี้มันมี quest อยู่ด้วยนะ แนะนำตัวทักทายผู้คนไปแล้วสิบแปดคน ยังไม่หมดแฮะ ผมต้องทักทายใครอีก โอเค เราไปนอนกันดีกว่า ใช่ ตื่นเช้ามากับวันที่สดใส รดน้ำให้กับพืชที่เราปลูกดีกว่า มีคนส่งจดหมายมาด้วย ไง สวัสดี ฉันเพิ่งกลับมาจากการตกปลา เธอควรมาที่ชายหาดบ้างนะ ฉันมีบางอย่างที่จะให้ วิลลี่ เดี๋ยวค่อยแวะไปหาที่วิลลี่นะ เราต้องไปทักทายผู้คนก่อน เอ้ย ไม่ดิ หกโมงอยู่มันยังไอ้นี่อยู่เลย น่าจะยังเข้าไม่ได้ใช่ไหม เพราะว่าจะเข้าไปทักทายอ่ะมันต้องแบบแปดเก้าโมงขึ้น เรามาดักรอที่ข้างขวาเลยก็ได้ แล้วโจจ้าร้านอ๋ออยู่นี่ โจจ้าอยู่ข้างบน ร้านโจจ้าเนี่ย โจจ้า โจจ้ามาร์ท โจจ้าโคล่าพลังแห่งชีวิต พลังจากเลือดเนื้อของคนที่ทำงาน ตรงนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ยอย่าฟันมั่วผมลืม ถ้าฟันมั่วแล้วมันจะ stamina ลดนะฮะ ผมมาแล้วหวัดดี กันเทอร์ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่สำนักโบราณคดีของ Stardew Valley อืม นี่อาจจะเป็นเรื่องที่น่าอาย เพราะผู้ดูแลคนก่อนหน้านี้ เป็นผู้กำกับดูแลคอลเลกชันทั้งหมด เราจึงยังไม่มีวัตถุโบราณสำหรับแสดง ผมคิดว่าจะแก้ปัญหาได้ในเร็วๆนี้ เออ คุณครับ หากคุณพบวัตถุโบราณหรือแร่ธาตุต่างๆ กรุณาแจ้งให้เราทราบได้หรือไม่ ได้เลย ไปด้วย ไปคุยกับ อันนี้เนี่ยเป็น ที่ ช่างตีเหล็กปะใช่ปะ คุยไม่ได้อะ ถ้าอยากให้ฉันอัปเกรดอาวุธเธอต้องเอาแร่ที่ถูกชนิดมาให้นะ เออเราไปที่ โจจ้าดีกว่า โจจ้ามาด โตไปด้วยกัน <laughs> มอริส ยินดีต้อนรับสู่ร้านโจจ้าวันนี้คุณเป็นยังไงบ้างผมไม่อยากจะเชื่อ ว่าเราจะได้เจอกันผมชื่อมอริส เป็นตัวแทนฝ่ายดูแลความพึงพอใจของลูกค้าโจจ้า เมื่อคุณตัดสินใจที่จะเป็นสมาชิกของโจจ้าผมยินดีที่จะ มอบประสบการณ์ที่แสนสุขให้กับคุณ เฮ้ย ทำไมดูแล้วเจคนนี้มันดูแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอนหรอ <laughs> ผมไม่ได้คิดไปเองใช่ไหม คุยไม่ได้ด้วยเหรอ คุยคนนี้ได้ปะ เชนกำลังทำงานอย่างขมักเขม้นเขาไม่สนใจที่จะคุยกับคุณ เฮ้ยหวัดดีเด็กน้อย แจ๊ส สวัสดีค่ะ <laughs> ผมต้องบีบเสียงเล็กเลย <laughs> ลุง เลวิสหวัดดีลุงเลวิส ไงคืนแรกในกระท่อมเก่าๆเป็นยังไงบ้างล่ะ ก็สบายดี มีใครอีกที่ยังไม่ได้คุยอันนี้คุยยัง คุยไปแล้ว ลืมไปหมดแล้วโอเค เฮ้ย มันเล่นกีตาร์อยู่มันเข้าไม่ได้ ไม่ออกมาทักทายกับเราหน่อยเหรอ เราแวะไปที่ชายหาดดีกว่า อุ๊ย คัตซีน อ้อยว่าไงไอ้ลูกชาย ได้ยินมาว่ามีคนย้ายเข้ามาในเมืองใหม่ อืมงั้นเหรอดีเลยในที่สุดก็ได้เจอกันสักที อ่าฉันพยายามที่จะออกเรือไปนอกทะเลเป็นเดือนๆแล้วล่ะ มันเป็นอะไรที่คุ้มสุดๆฉันขายปลาดีๆได้เยอะเลย จนมีเงินพอที่จะซื้อเบ็ดคันใหม่ได้เลยนะ อยากจะให้เบ็ดเก่าที่ฉันเคยใช้กับเธอน่ะ มันสำคัญกับฉันมากเลยนะ เพราะมันสามารถตกปลาได้เข้าขั้นเทพเลยล่ะ มาก็เฮ้ยมาซื้อของที่ฉันร้านฉันบ้างล่ะ นี่ได้รับเบ็ด อ้าวเชี่ยของเต็ม เออเมล็ดพันธุ์อันไหนทิ้งได้บ้างอ่ะอันนี้ทิ้งไปก่อนไป ผมไม่รู้ทิ้งให้หมด โอเค ในหมู่บ้านนี้น่ะ มีแหล่งน้ำดีๆเพียบ และมีปลาอยู่ทุกชนิดเลย โอ้ใช่ ร้านของฉันกลับมาเปิดแล้วนะ มาซื้อของได้เลยถ้าเธอต้องการ ฉันรับซื้อทุกอย่างที่ตกมาได้เลยนะ ถ้าของมันดีก็ขายได้ ฮ่าฮ่า นี่คือสิ่งที่พ่อของฉันพูดประจำเลย โอเค ตก เราได้เบ็ดตกปลามาแล้ว ยังไม่ตก <laughs> ของ ของมันเต็มอะ ผมเอาอะไรทิ้งได้บ้าง อุ๊ย คนนี้คือใคร เอลเลียต เจ้าของไร่คนใหม่ที่เราต่างพากันตั้งหน้าตั้งตารอ ผู้ซึ่งมาพร้อมกับหัวข้อในการสนทนาอันร้อนแรงมากมาย ผมเอลเลียต ผมพักอยู่ในกระท่อมเล็กๆตรงชายหาด เป็นเกียรติมากที่ได้พบคุณ ลองตกปลาหน่อยดิ เผื่อจะได้ของดี โอ้ ดิ้นแรงอยู่นะ เจ้าตัวน้อย มาให้ฉันจับซะดีๆ Sunfish โอเค กินปลาได้ไหม กินได้ บวกห้าพลังชีวิตด้วย กิน <laughs> กินสดๆเลยเหรอ อืม ตรงไหนเรายังไม่ไป ตรงนี้เรายังไม่ไป สวัสดี มารุ อ๋อ นี่ไงมารุ เธอได้เจอกับแม่ฉันหรือยัง เธอเป็นช่างไม้ของเมืองนี้ อ๋อ เจอแล้ว นี่กำลังตรวจคุณยายอยู่ ฮาวิ ยินดีที่ได้รู้จักครับ ผมชื่อฮาวิ เป็นแพทย์ประจำเมืองท้องถิ่นนี้ เราคุยกับ อ่า อุ๊ย เหลืออีกห้าคน เดี๋ยวไว้คลิปหน้ามาคุยครบทุกคนเลยครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า อุ๊ย เดี๋ยวนะ คนนี้ยังไม่คุย แพม ไงเด็กน้อย ฉันชื่อแพม มาเพิ่มอีกแล้วคนหนึ่งฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ